ผมเห็นคู่นี้มาตั้งแต่วัยหนุ่ม คือเจโลเนี่ยกับเบนแอฟเฟล็กเนี่ยเขาจีบกันในสมัยวัยหนุ่มวัยสาวก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะไปมีครอบครัว Page Six แม่นนะฮะ ข่าวบันเทิงเป๊ะมาก ในสหรัฐ Jennifer Lopez and Ben Affleck's marriage has been over for months source นะครับ อันนี้ก็ทราบกันอยู่แล้ว คือเลิกกันพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ตอนนี้บ้านที่ซื้อด้วยกันเนี่ยไม่นานมานี้ ซึ่งราคาสูงมากก็วางขายในตลาดเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมที่เป็นอภิมหาเศรษฐีถ้ามีเนี่ยนะฮะสามารถไปซื้อบ้านที่เจนนิเฟอร์โลเปสและเบนแอฟเฟล็กตอนแรกเนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้นะฮะ แล้วก็ที่ผ่านมาต้องแค่พยายามออกงานร่วมกันก่อนที่จะเลิกกันอย่างเป็นทางการ ผมคิดว่าเขาไม่ได้ fake อะไรหรอกแต่ว่า คือคู่นี้เป็นคู่ซึ่งเคมีไม่ตรงกันเจนนิเฟอร์โลเปสและเบนแอฟเฟล็ก เขารักกันไหมเขารักกัน แต่เคมีเขาไม่ตรงกัน และนั่นคือเหตุผลที่เขาเลิกกันตั้งแต่แรกในรอบนู้น เท้าความนิดหนึ่งคือเจนนิเฟอร์โลเปสในสมัยวัยสาวเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากในการ รับบทเป็นนักร้อง ชื่อดัง คือจริงๆแล้วเจนนิเฟอร์โลเปสไม่ได้เป็นคนซึ่งร้องเพลงเก่งนะฮะ แต่เป็นคนซึ่งมีความขยันขันแข็งในการฝึกฝนตนเองในการเป็นนักแสดง แล้วก็มีหน้าตาที่ตรงสเปคของฐานผู้ชม ภาพยนตร์ชาวอเมริกัน เพราะฐานผู้ชมชาวอเมริกันเขาจะเขาจะชอบคนซึ่งหน้าตา แนวแบบลาติโนแบบเนี้ยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเชื้อสายทางด้านชาติพันธุ์ของเจนนิเฟอร์โลเปสเนี่ยจะมีความหลากหลายมาก แต่ประเด็นก็คือว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาจะชอบสเปคหน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วก็มันดันเป็นค่านิยมแห่งยุค ซึ่งมันก็เป็นค่านิยมซึ่งประหลาด แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า ค่านิยมในบางสังคมเนี่ยจะชอบผู้หญิงซึ่งเอวบางร่างน้อย ค่านิยมในบางสังคมเนี่ยจะชอบผู้หญิงที่ ที่ร่างกาย อวบอัน ค่านิยมในบางสังคมจะชอบผู้หญิงที่ร่างกายแข็งแกร่งแอมะโซเนียน แต่ค่านิยมในสหรัฐเนี่ยในยุคของคิมคาร์ดาเชียนและในยุคก่อนคิมคาร์ดาเชียนเนี่ยยุคตั้งแต่ที่เจโลเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นค่านิยมซึ่งถูกบ่มเพาะมาจาก เพลงฮิปฮอปเนี่ยแหละ ในยุคสมัยซึ่งผมยังเด็ก ในยุคสมัยที่ผมยังเด็กเนี่ย มีนักร้องฮิปฮอปที่มีชื่อว่าเซอร์มิกซ์อลอต แล้วเซอร์มิกซ์อลอตเนี่ยนะเขาจะทำมิวสิกวิดีโอซึ่ง จะเน้นในการโชว์บั้นท้ายของสุภาพสตรีชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นเชื้อสายแอฟริกันอเมริกัน แล้วก็จะเน้นการโชว์บั้นท้าย เพราะฉะนั้นการบ่มเพาะสร้างค่านิยม ให้ ให้ผู้ชายอเมริกันเนี่ยนิยมผู้หญิงซึ่งมีบั้นท้าย ที่เป็นแบบก้นงอนๆอะไรเงี้ย อันนี้ค่านิยมเนี่ย มันบิวขึ้นมาในยุคฮิปฮิปฮอปในยุคสมัย eighties nineties นะครับแล้วเจโลเนี่ยมาเกาะกับกระแสนั้น และสามารถสร้าง สร้าง career ให้กับตนเองในฐานะ ในฐานะนักร้องได้ไม่ใช่เพราะว่าตนเองเนี่ยร้องเพลงได้เพราะ เจโลเป็นคนซึ่งเสียงเนี่ยไม่มีพลัง นะครับใครมีเสียงมีพลังอย่างผมเนี่ยเสียงมีพลัง เจโลเสียงไม่มีพลังแต่เจโลเนี่ยหน้าตาเขาดีแล้วบังเอิญเนี่ยเขาเต้นท่า twerk เนี่ยนะฮะที่วันนั้นผมแซวลีซ่าเขาเต้นท่าท่า twerk ได้เก่ง มันค่านิยมของผู้ชายอเมริกันยุคนั้นเนี่ยก็เลยชอบผู้หญิงซึ่งมีบั้นท้ายแล้วก็เต้นในแบบที่ shake shake แบบเนี่ย twerk ได้เก่ง เจโลก็เลยกลายมาเป็นนักร้องซึ่งมีชื่อเสียง นะทั้งทั้งที่ตนเองร้องเพลงไม่เก่งแล้วบังเอิญเธอเคยรับบทเล่นเป็นดารา ในฐานะดารานักแสดงเนี่ยเล่นเป็นเซเลน่าเล่นเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง เธอก็เลยได้หัดร้องเพลง พอหลังจากนั้นเธอได้ออกอัลบั้มเนี่ยเธอก็เลยมีชื่อเสียงแต่ประเด็นคืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า เธอเนี่ยมาคบกับเบนแอฟเฟล็กเนี่ยเป็น rebound ตั้งแต่แรก คือ คู่เนี้ยเกิดขึ้นเพราะว่า Puff Daddy เนี่ยไอ้ P Diddy เนี่ยนะฮะไอ้ P Puff Daddy เนี่ยชอนคอมส์เนี่ยเป็นอภิมหาเศรษฐีเจ้าของเจ้าของอัลบั้มฮิปฮอปเยอะแยะมากมายชอนคอมส์เนี่ยเป็นคนที่ abuse ผู้หญิง ตบตีกระทืบผู้หญิง ชอนคอมส์เนี่ยเลวมาก ตำรวจกำลังดำเนินคดีอยู่ ชอนโคมส์เนี่ยยังไม่ถูกยัดเข้าคุก เพราะว่ามีคนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ใน เอฟ บี ไอ แอบช่วยอยู่ ถ้าท่านผู้ชมต้องการศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมไปไปขุดเองได้แต่เรื่องมันยาว ชอนโคมส์เนี่ย มีหน้าที่ในการป้อนข้อมูลให้เจ้าหน้าที่สำนักสอบสวนกลางสหรัฐหากต้องการดำเนินคดีกับขบวนการค้ายาเสพติด ในแวดวงฮิปฮอป ในนครลอสแอนเจลิส ชอนคม มีคนพยายามช่วยอยู่ไม่งั้นชอนคมติดคุกไปแล้วแต่ว่าชอนคมเนี่ย มันเป็นคนชั่วชั่วจริงๆนะฮะคือมันมันชอบกระทืบแล้วก็ abuse ตบตีผู้หญิง เจนนิเฟอร์โลเปสเนี่ยหลงไปคบกับชอนคมอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนที่ตนเองเนี่ยกำลังแบบอิ่มเอมกับการเป็นนักร้องชื่อดังแล้วก็รู้สึกว่าได้ปาร์ตี้ในฮอลลีวูดได้ออกสื่อ เมื่อผิดหวังจากชอนโคมส์เนี่ย คนซึ่งเข้ามาดาม ดามอกหรือมาเยียวยาจิตใจให้เจนนิเฟอร์โลเปสเนี่ยคือเบนแอฟเฟล็ก เพราะฉะนั้นเจนนิเฟอร์โลเปสเนี่ยจะมี soft spot แล้วก็รักและเอ็นดูเบนแอฟเฟล็กเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเบนแอฟเฟล็กเป็นผู้ชายที่นุ่มนวล เป็นผู้ชายซึ่งแบบมีเขาเรียกว่า vulnerability สูง พูดง่ายคือเบนแอฟเฟล็กมันเป็น the antithesis ของ Puff Daddy เบนแอฟเฟล็กคือคือผู้ชายซึ่งมี femininity สูง มี vulnerability สูง มี มี soft spot ในจิตใจ แล้วก็ เป็นคนซึ่งผมจะใช้ภาษาเอาง่ายๆคือไอ้ Puff Daddy เนี่ยมันตามใจตัวเองส่วนส่วนเบนแอฟเฟล็กเนี่ยมันตามใจผู้หญิง นะฮะ มันมันอุ้มชูผู้หญิง Puff Daddy มันกดขี่ผู้หญิงคือพูดง่ายๆคือเบนแอฟเฟล็กก็เลยได้รับการเอ็นดูโดยเจนนิเฟอร์โลเปสเนี่ยตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นแล้วเบนแอฟเฟล็กตอนนั้นมันก็แอบปลื้ม เจโล เบนแอฟเฟล็กมันแอบปลื้มเจโลเพราะอย่างที่ผมบอกคือเจโลเป็นค่านิยมผู้ชายอเมริกัน นะจะชอบหุ่นแบบนี้ตอนนั้นแล้วก็จะชอบหน้าตาแบบนี้แบบลาติโน เพราะสภาพแวดล้อมใน pop culture ดูมิวสิกวิดีโอมันก็เป็นแบบนี้นะฮะ ค่านิยมของผู้ชายในสังคมไหนเนี่ย เกิดขึ้นนะฮะเพราะสิ่งที่เห็นบนจอทีวีนะฮะเดี๋ยววันหลังผมเล่าให้ฟังแต่เป็นประเด็นก็คือว่า เบนแอฟเฟล็กก็แอบปลื้มกับเจโลแล้วก็คบกันแล้วก็รักกันแล้วก็ไปนอนกอดกันบนเรือยอชต์ แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้พร้อมที่จะมีครอบครัวณเวลานั้นแล้วบังเอิญทั้งสองคนเนี่ยได้ไปเจอคนที่ใช่ แล้วเลือกที่จะแต่งงาน แล้วก็มีครอบครัวด้วยกันเนี่ยหลังจากที่คบกัน เจนนิเฟอร์โลเปสในที่สุดมีลูกเป็นเรื่องเป็นราวและมีครอบครัว ที่อบอุ่นกับมาร์คแอนโทนี มาร์คแอนโทนีเป็นนักร้อง ชื่อดังเป็นตำนาน ตั้งชื่อตาม character นะที่ยิ่งใหญ่ในอดีตมาร์คแอนโทนีมาร์คแอนโทนีกับเจโลเนี่ย คือรักจริงหวังแต่ง แล้วก็พยายามสร้างครอบครัวด้วยกัน เจนนิเฟอร์การ์เนอร์กับกับ เจนนิเฟอร์การ์เนอร์ซึ่งคือผู้หญิงที่เบนแอฟเฟล็กไปเจอหลังจากที่คบกับเจโลเนี่ย คบกับเจโลเป็น romantic relationship รักกันหวานแหววโอ้โห ฝ่ายหญิงเพิ่ง rebound มาจากชอนแดดดี้ฝ่ายชายก็อิ่มเอมแล้วก็แอบปลื้มเจโลมาเป็นเวลานาน ในที่สุด เบนแอฟเฟล็ก นะในที่สุดเบนแอฟเฟล็ก ก็เจอรักจริงหวังแต่งรักจริงหวังแต่งที่เจอก็คือเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ เจนนิเฟอร์การ์เนอร์เป็นแม่บ้านชอบทำอาหาร แล้วก็ชอบเลี้ยงลูก enjoy ชีวิตในการเป็นศรีภรรยาแบบดั้งเดิมแบบ traditional ก็คบกันไปนะฮะ คือในสุดพูดง่ายๆคือชีวิตของเบนแอฟเฟล็กได้เปลี่ยนไป และได้กลายเป็นเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วถึงเวลาชีวิตของเจนนิเฟอร์โลเปสก็เปลี่ยนไป ไปมีบทบาทเป็นแม่ของลูกเลี้ยงดูลูกแล้วก็กลายไปเป็นภรรยาของมาร์คแอนโทนีมีครอบครัวทั้งคู่มีครอบครัวซึ่งมีบุตรแล้วก็ดูอบอุ่น เสร็จแล้ว พอแต่งงานไปสักระยะ แล้วมีปัญหาที่ทำให้ทั้งคู่การ์เนอร์และแอฟเฟล็กทะเลาะกัน เจโลและมาร์คแอนโทนีก็ทะเลาะกันเยอะทะเลาะกันเยอะนะหลายเรื่อง แต่ในที่สุดแล้วโดยลักษณะอุปนิสัยเนี่ยในที่สุดเนี่ยอยู่กันไปนะฮะจนลูกเกือบเกือบที่จะโตพอเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็ไปไม่รอดนะก็คือทะเลาะกันเยอะแล้วก็ตัดสินใจที่จะแยกทางกันในที่สุดเนี่ยพอเจโลและเบนแอฟเฟล็กกลับมาโสดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้กลับมาคบกันเพราะว่าไอเดียของเบนแอฟเฟล็กตอนแรกเนี่ยเขาก็จะไปจีบคนนู้นคนนี้เยอะแยะแต่ว่าพอจีบไปจีบมาเนี่ยความที่เบนแอฟเฟล็กมันเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยมันไม่สามารถไปใช้ชีวิตกับผู้หญิงทั่วไปที่ไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ได้แล้วจะรู้สึกว่าชีวิตมันปกติเวลาผ่านไปไม่กี่ปีคู่นี้กลับมาแล้วก็มีความรู้สึกว่ามา rekindle romance ถ่านไฟเก่าที่เคยคบกันแล้วก็มีปัญหากันแล้วในอดีตเนี่ยลองมาเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากที่แต่ละฝ่ายเนี่ยไปเริ่มชีวิตครอบครัวของตนเองแล้วก็พยายามที่จะคบกันอีกครั้งทั้งสองคนนี้หันมาคบกันอีกครั้งโดยที่เอาจริงๆแล้วเผลอๆลืมว่ารอบที่แล้วที่เลิกกันเนี่ยมันมีเหตุผลที่เลิกกันมันมีเหตุผลในที่สุดนะฮะที่ทำให้คู่อย่างเช่นเจโลและเบนแอฟเฟล็กเนี่ยไปไม่รอดในในรอบแรกแล้วในที่สุดทำให้คนอย่างเบนแอฟเฟล็กเนี่ยหันไปหาเจนนิเฟอร์การ์เนอร์และมองว่าผู้หญิงคนที่ใช่เนี่ยคือเจนนิเฟอร์การ์เนอร์เช่นเดียวกันเจโลเลิกกับเบนแอฟเฟล็กในที่สุดเนี่ยก็หันไปมีครอบครัวและชีวิตก็เปลี่ยนไปนะบางทั้งคู่รู้สึก nostalgic กับอดีตก็คือกลับไปคบแฟนเก่าทั้งทั้งที่เคยคบกันแล้วแล้วก็มีเหตุผลที่เลิกกันแต่ว่าลืมถึงเหตุผลนั้นลืมถึงเหตุผลในอดีตว่าทำไมเลิกกันคู่ซึ่งตกอยู่ในหล่มเนี่ยหล่มนี้ก็คือว่าพอไปมีแฟนใหม่หรือไปมีครอบครัวหรือไปมีคู่รักใหม่แล้วถึงเวลาไปไม่รอดเนี่ยจู่ๆก็จะนึกถึงแฟนเก่าในขณะเดียวกันพอนึกถึงแฟนเก่าลืมลืมส่วนของสมองแล้วลืมเตือนตนเองว่าเฮ้ยแฟนเก่าที่เคยคบอ่ะก็ทะเลาะกันอยู่ดีจนเลิกแล้วคู่นี้เป็นคู่ซึ่งรักกันแต่ว่าทะเลาะกันเยอะมากเวลาไปออกงานต่างๆเนี่ยก็จะทะเลาะกันตลอดเวลาจนในที่สุดเนี่ยนะฮะเวลาไปออกงานทะเลาะกันต่อหน้าผู้อื่นจนคนเนี่ยสงสารผมจัดรายการตั้งแต่สมัยที่ Voice ยังไม่ปิดนะผมพูดออกรายการทีวีแล้วผมอยากให้คู่นี้เลิกกันสักทีเพราะผมเห็นใจทั้งคู่คือมันทะเลาะกันเยอะมากมันทะเลาะกันออกงาน Red Carpet มันยังทะเลาะกันเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆแล้วมันข่าวดี ว่าเบน แอฟเฟล็กเนี่ยจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการกลับไปหาเจนนิเฟอร์การ์เนอร์แล้วก็ช่วยเลี้ยงดูบุตรซึ่งมีสภาวะความสับสนทางเพศวิถีเพศสภาพตนเองอยู่ อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะผมเก็บไว้ในอนาคต ลูกของเจนนิเฟอร์การ์เนอร์และเบน แอฟเฟล็กเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนชื่อตนเอง นะฮะแล้วก็ไปตัดผมสั้น คือลูกของเจนนิเฟอร์การ์เนอร์และเบน แอฟเฟล็กคนหนึ่งเนี่ย คือเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่ว่าเขาเป็น tomboy แต่เขาดันคิดว่าเขาเป็นผู้ชาย แล้วกฎหมายในแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันเอื้อให้คุณนั้นรับสภาพเพศใหม่ได้ แล้วมันเปิดโอกาสให้คุณหาช่องทางในการแปลงเพศโดยที่ของงบประมาณจากหน่วยงานรัฐ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสรรพนามนะฮะไอ้เปลี่ยนสรรพนามมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ใช่ไหมแต่ว่าประเด็นก็คือว่าถ้าคุณแปลงเนี่ยคุณกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้เนี่ยประเด็นก็คือว่าตอนนี้ลูกสาวของเจนนิเฟอร์การ์เนอร์และและเบน แอฟเฟล็กเนี่ยสับสนทางเพศอยู่ ผมไม่ได้พูดถึงสับสนทางเพศวิถีนะฮะคุณจะเป็นเพศเพศวิถีอะไรก็เชิญแต่ประเด็นคือสับสนทางเพศอยู่คือเป็นผู้หญิงและคิดว่าตนเองเป็นผู้ชาย แล้วยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยแต่เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วตัดผมแล้วรอแปลงเพศอย่างเดียว ประเด็นเนี้ย ประเด็นเนี้ยแอฟเฟล็กต้องไปนั่งดูหน่อยไปมอนิเตอร์หน่อย นะ ผมดีใจที่คู่นี้ไม่ต้องทะเลาะกันอีกแล้ว คราวนี้ปัญหาคือว่าเขาได้ไปซื้อบ้านร่วมกัน ซึ่งเป็นบ้านซึ่งใหญ่มาก แล้วแพงมาก นะครับก็ไม่รู้ใครจะซื้อต่อใครจะกล้าไปอยู่ล่ะมันอาถรรพ์แล้วไง